ไว้ ศีลทานเด้อน้องอ้าย ภาวนาอย่าสิอม ชื่อว่าบูชาองค์พระสัมมาพุทธเจ้า ผู้เป็นเหง้าหน่อพุทโธแท้
ทางไหนก่อน ขวาตลอด
การซ้อมรำครับ ฟ้อนรำสักการะพระประชาชนบาล ซ้อมมื้อแรกครับ ที่บ้านถ้ำปลา ลานตลาดนัดบ้านถ้ำปลานี่นะครับ นางรำกะเกือบทุกหมู่บ้านครับในตำบลสาสขัน มาฟ้อน ฝึกซ้อมนะ มื้อแรก ประมาณ 70 กว่าคน 73 คน ซ้อมมื้อแรกก็ยังบ่ทันได้เข้ากันดี ก็เริ่ม ซ้อมเทื่อแรกเนาะ ก็ประมาณนี้ ต่อไปก็เข้ากันไปเรื่อยๆ แสงไฟทางนี้มันบ่ฮู้ปานใด มันจะมาเฝ้าแม่บ่บ้านเพิ่นนี่ ฮะ มาเฝ้าบ่ มาเฝ้าแม่ เออย่างออกก็ได้ดอก แสงไฟมีข้างเดียวเนาะ มากหน้าหลายตาครับ ไทบ้าน เกือบทุกหมู่บ้านนะ มาร่วมกัน 13 หมู่บ้านเนาะ ตำบลสาสขันนี่มี 13 หมู่บ้าน แต่ว่ามีความสามัคคีกันพอสมควร ถ้าบ่ซั่นก็สิบ่ได้นางรำปานนี้ดอก นางรำมาเกือบทุกหมู่บ้านครับ ให้ความร่วมมือ ฟ้อนสักการะพระประชาชนบาล สิมีเพิ่นเฮ็ดมา ปีนี้เป็นปีที่ 21 คือว่าซั่นเนาะ ปีที่ 21 แล้ว โอ้ ฟ้อนอยู่พุ้นก็มีบัด ฟ้อนอยู่ทางพุ้นก็มี โอ้ ทางนี้แจ้งดีเว้ย ใส่แสงไฟทางนี้ สวยงามครับสวยงาม
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วโอ้สุดยอดสุดยอดนะครับเนาะ
หลาย
เอาเพลงต่อไปเลยครับแล้ว
โอ้มาทุกปีเลยครับ ฟ้อนงาม ไอ้หมู่เบิ่ง ยิ้มสวยครับ ยิ้มสวย อย่าหัว มันม่วนเนาะ มันม่วนเนาะ ว่าสิสู้เผาคัก หัวอดบ่ได้ อดบ่ได้ แล้วกับสร้างสีสันเนาะ เดี๋ยวเราใกล้ๆ คนจังสิรู้จักว่าผู้ใดผู้ใดตัวเนาะ เออ ลืมท่าบ่ โอ้โห เอาครับ ครับ ก่อนงาม ก่อนงาม ครับสวัสดีครับ เอายังล่ะ ใกล้ๆกันนะ
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
ครับคุณนาย
อ่ะเพลงที่ 3 บาทนี่
สุดยอดสุดยอดครับ
ต่อเนื่องเลยครับ
เพลงนี้ก็ถนัดเพลงถนัดครับ อ๋อสวยครับสวย สวยครับสวย ยิ้มสวย โอ้ฟ้อนงามเลยนะครับ ฟ้อนงามฟ้อนงาม โอ้ยายก็มานะครับเอาบริหารร่างกายพร้อม ครับ สองเฮาเอาไว้ มือซ้อมมือซ้ำนี่แหละครับมือจริงแห้งสิงามครับ เมื่อเอาจริงกับวันที่10ช่วงบ่ายครับ ที่ลานพระประชาชนบาน รำสักการะพระประชาชนบาน ในวันที่10ตุลา 10 ตุลาคม2520เอ้ย2568 <laughs> เอาครับครับเอา <laughs> ฟ้อนไปฟ้อนมาก็เข้ากันดอกงามแล้วฝึกไปเรื่อยๆครับ มือแรกอย่างสิละซ้ำนี่ละ แต่ในฟ้อนพ่อสองสามเที่ยวเข้ากันดอกครับ ถ้าแต่งตัวเขาก็สีงามไปกว่านี้นะครับ อันนี้แค่มันแค่ซ้อมมือแรกนะมันก็ ยังบ่ทันได้ เป็นระเบียบเรียบร้อยปานใดครับ กำลังสิเข้ากันแล้วนะครับ มีสองสามเพลงนะ ยิ้มหันมาพี่นะยิ้มเอ้ย ยิ้มงาม ผู้สวยผู้สวย เอาไว้ บ้านนา สะพานเทพจุฬา